สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวรถใหม่วันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner สีขาวมุกนะครับในรุ่น 2.4V นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,454,000 บาท รุ่นนี้ ขับ 2 นะครับซึ่งถ้าเป็นราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,349,000 บาท ซึ่งเมื่อช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมามีการอัปเกรดนะครับราคาขึ้นอีก 30,000 บาท เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะครับราค่าตัวอยู่ที่ 1,454,000 บาทนั่นเองครับ วันนี้ก็จะรีวิวให้เห็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้เชิงเจาะลึกอะไรมากนะครับนะฮะนี่เป็นตัวที่เปิดตัวมาช่วงเดือน มิถุนาที่ผ่านมานะครับปี 2020 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัว minor change นะครับดูจาก หน้าตาที่เปลี่ยนไปนะฮะทั้งเรื่องของกระจังหน้านะครับแล้วก็ ไฟหน้าด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามา ดูทีละจุดแล้วกันนะครับสำหรับว่าการเปลี่ยนแปลงมีอะไรไปบ้างจากรุ่น Fortuner รุ่นในหลายปีที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นตัว minor change นะครับ เรามาเริ่มที่ ไฟหน้าก่อนแล้วกันนะครับนะฮะ เป็นโคมหน้าเปลี่ยนใหม่เลยนะครับนะฮะเป็น ไฟ LED นะฮะซึ่งมีไฟต่ำไฟสูงอยู่ในตัวเลยนะครับนะด้านข้างก็จะเขียนว่า Bi-beam LED นะครับก็จะมีเส้นสายนะฮะที่เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวเลยนะครับนะฮะ ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นก่อนเห็นไหมจะปกติจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นไฟ LED ประมาณ 6-7 หลอดนะฮะจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่เปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะเป็นไฟ เป็นเส้นสายเลยนะครับ ค่อนจะสวยนะฮะ แล้วที่เปลี่ยนไปครับ นะ สำหรับ ตัวรุ่น 2.4V นะฮะที่เปลี่ยนไปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น Piano Black นะฮะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ หนึ่งจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ อันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับก็จะปรับราคาเพิ่มราคามาอีก 12,000 บาทนะครับ สำหรับตัวขาวมุกนะฮะ กระจังหน้าครับก็จะเป็น Piano Black สีดำนะครับพร้อมกับโลโก้โตโยต้า ใหญ่ๆเลยนะฮะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สีโครเมียมนะครับ ค่อนข้างจะบึกบึนเลยนะครับที่เปลี่ยนไปนะฮะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาดูด้านข้างนิดนึงแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมี คิ้วให้ด้วยนะครับ เป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับ มาดูในส่วนของล้ออลลอยสักหน่อยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ลายใหม่เลยนะฮะ ให้ยางมิชลินนะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัว Latitude Tour HP นี่นะครับ ให้ขอบยางอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับ ยางรุ่นนี้นะครับ ก็ดูผ่านๆแล้วกันนะครับ มาดูโซนข้างๆครับนี่เลยฮะเป็นราวบันไดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะด้านบนจะเป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับ ค่อนข้างจะไม่ต่างจากรุ่นเดิมนะครับ ด้านท้ายนะครับ ค่อนข้างจะเครอะเลยนะครับคันนี้รู้สึกว่าเจ้าของน่าจะผ่านการใช้งานมา <laughs> วันนี้มาขอรีวิวให้พี่น้องเราได้ชมกันนะครับมาดูบั้นท้ายของเจ้าตัว Fortuner รุ่น Standard สักหน่อยนะครับอันนี้ไม่ใช่ตัว Legender นะครับนะเป็นตัว Standard นะฮะถ้า Legender นี่เห็นว่ารู้สึกว่าราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่1.5 ล้านนะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าเป็นตัว Legender นะรุ่น Standard นะครับมาดูบั้นท้ายสักหน่อยครับสิ่งที่เปลี่ยนไปไหมฮะก็คงจะเป็นเรื่องของนี่เลยฮะไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟในรูปแบบ Light Guiding นะครับ กลางวันจะเห็นชัดมากๆเลยนะครับ นะอันนี้ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟ Light Guiding เป็น LED เต็มรูปแบบเลยนะครับนะก็จะมีก็เป็นไฟถอยนะครับนะ ถ้าเป็นกลางวันนี่ตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์แสดงให้เห็นชัดเลยนะครับนะฮะ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็น LED วับวับวับเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับนะด้านท้ายนะครับ ก็จะมีนะ ครับมีครีบฉลามนะครับ ส่วนกันชนนะครับก็จะเป็นสีดำมาตัดด้วยนะครับค่อนข้างจะสวยนะครับ เรามีเซ็นเซอร์กระยะให้2จุดนะครับ นี่จุดหนึ่งนะฮะ ครับก็เป็น ภายนอกให้ท่านได้เห็นนะครับ ถึงการ เปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ภายในตัวรถสักหน่อยนะครับก่อนจะเข้าไปครับตรงนี้ก็จะเป็น ราวด้านบนนะครับ เราจับด้านบนค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับโอ้โห นะ ส่วนนี่ฮะกระจกมองข้างครับนะฮะ ก็จะเป็นไฟ LED นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและด้านล่างเป็นสีดำนะครับ เป็นไฟ LED นะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ภายในตัวรถกันนะครับของเจ้าตัว Toyota Fortuner รุ่น 2.4V นะฮะสิ่งที่แตกต่างจาก รุ่นเริ่มต้นนะครับถ้าเป็นรุ่นต้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมนะฮะจะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น 2.4V จนถึง 2.4V ขับ 4 เนี่ยตรงนี้จะเป็น สีโครเมียมรอบคันเลยนะครับนะฮะ ก็เป็นทำให้รถดูมีระดับขึ้นมามากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ แอนโอ้โห อย่างที่บอกครับว่าเจ้าของรถเนี่ยอาจจะผ่านการใช้งานมาพอสมควร <laughs> ดูเขอะนิดๆนะฮะ มาดูที่ประตูก่อนแล้วกันนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับตรงนี้ก็จะมี ฟองน้ำนุ่มเลยนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะนุ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตัดการมองเห็นค่อนข้างจะสวยเลยนะครับตรงนี้นะฮะเป็นโครเมียม รมดำนะฮะสวยมากเลยนะครับ อันนี้ที่เปิดประตูนะครับ สีโครเมียมสวยเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของ ที่เปิดประตูเปิดหน้าต่างนะครับเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับนะออโต้ทั้ง4บานเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นที่ปรับกระจกหมุนกระจกนะครับแล้วก็ ที่พับกระจกนะฮะ มีลำโพงนะตรงนี้นะครับให้1จุดเลยนะฮะตรงนี้ก็สามารถ ใส่ขวดน้ำขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ได้นะครับเห็นไหมพื้นที่เหลืออยู่เลยฮะ ก็สามารถใส่ขวดใหญ่ได้เลยนะครับ มีลำโพงตัวเล็กมาด้วยนะครับนะ2จุดนะฮะเข้ามาด้านในนะครับ ตรงนี้เป็น สตาร์ทมือนะฮะแต่ต้องมีกุญแจนะครับจะต้องมีกุญแจนะฮะต้องมีกุญแจติดตัวนะครับเห็นไหมฮะ แล้วถึงจะเปิดรถได้นะครับนะฮะ เปิดปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีราวจับหูจับให้ด้วยนะครับเวลาเราขึ้นจากรถนะครับนะ ตรงนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้า ทั้ง ด้านข้างคนขับด้วยนะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ8ทิศทางนะครับนะเหมือนกับด้านฝั่งคนขับเลยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่า จะสวยหรือแตกต่าง จากรุ่นก่อนหรือเปล่านะครับมาดูเบาะครับเบาะจะเป็นเบาะหนัง PVC นะครับ เปลี่ยนจากเดิม สวยขึ้นนะครับจะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเนาะนุ่มเลยนุ่มเลยนะครับนั่งได้สบายนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมนั่งเข้ามาในรถแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ดูทีละจุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองให้ท่านได้เห็นนี่นะครับ นี่ Toyota Fortuner นะครับ โอ้มีเพลงให้ฟังด้วย <laughs> เราปิดก่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนนะฮะ ปิดประตูก่อนเขามีสัญญาณเตือนนะครับ เข้ามาในแล้วนะครับ นี่พวงมาลัยของเขานะครับด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของการ ปรับนะเรื่องของระบบ Entertain นะครับเรื่องของการ เพิ่มเสียงปรับเสียงนะครับเรื่อง track ต่างๆนะครับ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะฮะส่วนด้านขวาจะเป็นเรื่องของการปรับบริเวณหน้าจอนะครับนะ ปรับได้นะครับเรื่องของการดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรต่างๆนะครับก็ดูได้ตรงนี้นะครับนะมี Paddle Shift มาด้วยนะครับมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะฮะติดกับพวงมาลัยเลยนะครับ work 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 นะฮะ โอเคนะครับ ส่วนนี้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่น 2.4V ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ นี่กระจก ก็จะมีไฟ แถมมาให้ด้วย ดูดีดูดีนะครับ ทั้งสองได้มา2ตัวเลยนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็มี ได้มาเหมือนกันได้มาเหมือนกันนะครับ ส่วนไฟในเก๋งนะครับไฟในห้องผู้โดยสาร เป็นอะไรครับเป็นอะไรเป็น LED โอ้โหนะครับ LED นี่เลยนะครับ สว่างจ้าเลยจ้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ จอนะครับ เนาะนี่ก็จะเป็นเรื่อง ช่องปรับอากาศปรับออโต้นะครับนะแล้วก็จะเป็นแอร์ด้านหลังเนาะนะครับปิดเปิดตรงนี้นะครับนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของแก้ว เยติได้2แก้ว2ใบใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ก็ วางเข้าของได้นะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็น สวยเลยนะครับเป็น เหมือนงานไม้เลยนะครับทำให้ดูดีมากนะฮะเนาะอันนี้จะเป็นการควบคุมโหมด Eco Power Mode นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับเนาะ Eco ก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับเจ้าของรถเขาบอกนะฮะประหยัดมากนะครับ15กิโลลิตร16กิโลลิตรได้สบายเลยนะครับนะตรงนี้ก็จะมี power outlet มาให้ด้วยนะครับ1จุดเนาะแล้วจะมีช่อง USB ให้มาด้วย1จุดนะครับ เยี่ยมเลยเนาะนะครับ ก็เป็น เบรกมือนะแบบแมนนวลนะครับเขาบอกรุ่นนี้ work ดีแบบปุ่มเนี่ยแล้วก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับผมว่ารุ่นนี้ก็โอเคดีเนาะใช้ได้นะครับตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เบาะนุ่มนะครับ soft นุ่มมาเลยนะฮะตรงไหนก็จะมีเก็บข้าวเก็บของได้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็เป็นช่องเก็บของ เห็นบอกว่าเป็นช่อง cool box ได้ด้วยนะครับ ก็ปล่อยความเย็นมาได้เนาะสมมติมีเครื่องดื่มเย็นๆนะครับใช้ได้ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์เก็บเอกสารต่างๆได้นะครับ2ช่องเลยเนาะก็พอให้ได้เห็นกันนะครับส่วนกระจกมองด้านหลังเป็นปรับออโต้นะครับตัดแสงได้เวลาช่วงกลางคืนนะรถด้านหลังเปิดไฟสูงมาตัวนี้ก็จะช่วยตัดได้เยี่ยมเลยนะครับ มีให้ตั้งแต่รุ่น 2.4V นะฮะรุ่นเริ่มต้นไม่มีนะครับสำหรับกระจก ปรับแสงอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสาร แถวที่2กันนะครับว่าจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เปิดเข้ามาแล้ว นี่นะครับคนล้างก็บอกล้างมายังไม่มีใครนั่งเลยนะครับแถว2 <laughs> แต่แถวแรกนี่สกปรกพอสมควรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเรามารีวิวให้ท่านได้เห็นกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมฮะก็จะมีโลโก้ Fortuner มาให้ด้วยนะครับนะก็สวยนะครับซอฟต์นุ่มเลยตรงนี้นะฮะนะมี ตรงนี้ตัดมาดูรถมีหรูหราขึ้นมาเลยนะครับเป็นกระจกออโต้นะครับนะ มาแล้วครับแถวที่2ขออนุญาต ขึ้นไปดูหน่อยนะครับ ก็เป็นเบาะหนัง PVC สีดำนะครับ ด้านหลังนี่ค่อนข้างจะ กว้างตามสไตล์ของ Fortuner นะครับตรงนี้ก็จะมี ที่หิ้วนะ ข้าวของได้นะครับเขาบอกว่าสามารถหิ้วได้ถึง4กิโลเลยนะครับนะก็หิ้วตัวนี้ได้เลยนะตรงนี้มี power outlet ให้ด้วย1จุดนะครับ ก็สามารถชาร์จเอาหัวแปลงมาชาร์จโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับพิเศษครับตรงนี้เลยนะฮะมีไฟ220 โวลต์เป็นไฟบ้านนะครับ สามารถมาทำงานในรถนะโน้ตบุ๊กปลั๊กเสียบได้เลยนะครับ ดูดีมากตัวนี้เยี่ยมนะครับมีให้อันนี้ก็เป็น ที่แขวนอีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้เก็บที่เก็บข้าวเก็บของ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ส่วนไฟ ก็เป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟ LED นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับความแรงลมของ ปรับอากาศนะครับเรื่องของแอร์ต่างๆออโต้ก็ได้นะครับจะปิดก็ได้เนาะเป็นช่องแอร์นะครับ ดู อันนี้ก็เป็นที่ หวนขึ้นนะครับมีที่แขวนเสื้อให้ด้วยนะครับ เสียดายเนาะ Fortuner ไม่มี ราวจับขึ้นตรงนี้นะฮะแต่ Rocco มีนะครับ รอบต่อไปน่าจะมีได้แล้วนะอย่ากักเลยอย่ากักเลย Fortuner <laughs> นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของเบาะ ผู้โดยสารตอนที่2นะครับก็นั่งสบายครับนี่กว้างมากๆนะฮะเมื่อกี้เรานั่งตรงนั้นมานะผมสูง174นะครับเห็นไหมฮะถ้านั่งเงี้ย พื้นที่ legroom นะเหลือเหลือนะฮะเพดานด้านบนก็เหลือๆเลยนะครับหัวไม่ชนด้านบนนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสาร ตอนที่3กันนะครับว่า จะขึ้นยังไงนะครับแน่นอนครับ ก็คือเรื่องของการ กดตรงนี้นะครับจะมีสลักกดตรงนี้นะครับ เราก็แค่กดเข้าไปเห็นไหมฮะ ก็ขึ้นมาได้เลย นะครับ จากนั้นก็ก้าวเท้าขึ้นไปขออภัยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ก้าวเท้าขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปดู ขึ้นไปนั่งแถว3ได้เลยนะครับอันนี้เจ้าของรถเขาพับไว้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า มันจะกว้างขนาดไหนนั่งได้สบายไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราต้อง เปิดปรับเบาะก่อนนะครับนะอันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับถ้าเป็นรุ่น 2.4V 2.4G เริ่มต้นไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็น 2.4V ขึ้นไปเป็นประตูไฟฟ้ากดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ กดตรงนี้นะจ๊ะกดหนึ่งทีครับ นี่ ขึ้นเองเลยจ้านะ ดีงามไหมนี่นะครับ เนี่ยด้านในกว้างมากนะครับนะนี่ฮะ เบาะที่3ไม่ได้พับเหมือนเจ้าอื่นเขานะครับ <laughs> ใช้วิธีการแขวนนะครับอนาคตจะเปลี่ยนหรือเปล่าต้องติดตามนะครับนี่วิธีการครับเนี่ยวิธีการ พับอันนี้เป็นการพับเก็บเบาะแถว3เนาะแต่ถ้าเวลาจะใช้มาเห็นไหมก็จะปลดตะขอตรงนี้ เห็นไหมฮะปลดตะขอตรงนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยลงมานะครับแล้วก็ ดึงเบาะขึ้น นี่นะครับ ก็สามารถ นั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในจะนั่งได้สะดวกหรือเปล่านะครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว นั่งได้ไหม เดี๋ยวเราเอาแถว2ลงมา นี่นะครับ แล้วมันมีตรงนี้ครับที่สามารถที่จะเอนเบาะได้นะครับเราก็เอนนิดนึงนะฮะและที่สำคัญครับ ถ้าจะให้นั่งสบายครับเขาบอกให้ปรับตรงนี้ผนัง ศีรษะนี้นะครับ สามารถหักได้เห็นไหมฮะ แล้วก็เอาเบาะที่2ขึ้นมา นี่ เห็นไหมครับ เหลือๆครับถือว่านั่งสบายนะฮะแต่ถ้าแบบแถว2มีน้ำใจสักเล็กน้อยเนี่ยจะได้นั่งสบายมากนะครับ เห็นไหมฮะพื้นที่เท้าก็ยังเหลือ นั่งสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับนี่ไม่ได้ยกลงมานะครับให้รู้ว่านั่งตรงนี้แถว3นั่งได้สบายครับนั่งได้จริงเห็นไหมฮะมี ช่องปรับอากาศให้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ช่องปรับอากาศให้ด้วย2จุดนะครับ work เลยนะครับนี่ มีที่ห้อยโหนให้ด้วย <laughs> ดีอ่ะนะครับนี่เข็มขัดนิรภัยก็ยังมีมาให้เลยนะครับถือว่าดีครับในราคา 1,400,000 กว่าบาทได้รถครอบครัว7ที่นั่งมาได้ขนาดนี้ ถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับเอาละนะครับ ไม่ได้เปิดแอร์ครับอึดอัดพอสมควร <laughs> หายใจไม่ออกตอนนี้เดี๋ยวเราลงไปเนาะก็ทดสอบให้ท่านเห็นนะครับถึง เข้ามานั่งในผู้โดยสารแถวที่3นะครับก็นั่งได้จริงครับนั่งได้จริง ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับเนาะนี่ไหมฮะ เก็บข้าวเก็บของได้เยอะเลยนะครับนะฮะก็พับลงมา ปุ๊บ ดันขึ้นไป เห็นไหมครับจริงก็เอนได้ต่อตรงนี้ปรับได้นะครับ โอเคเนาะให้ได้เห็นนะครับ ถึง เจ้าตัว Toyota Fortuner 2.4V นะครับเป็นรุ่น Minor Change นะครับเป็นปี 2020 ถึง 2021 นะครับในราคาค่าตัวก็อย่างที่บอกไปครับไม่แพงเนาะไม่แพงนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อรถครอบครัวสักคันหนึ่งนี่นะครับก็ ลองตัดสินใจนะครับราคา 1,454,000 บาทนะครับได้รถครอบครัว7ที่นั่งสบายๆเดินทาง ทั่วประเทศได้สบายเลยนะครับรุ่นนี้เนาะอ่ะก็พอให้ได้เห็นนะครับ ถึง ภาพรวมคร่าวๆนะฮะอาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดให้ท่านได้เห็นมากนะครับดังนั้นใครที่สนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูทดลองขับได้นะครับที่ โตโยต้าทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะครับอันนี้ก็เป็นการรีวิวให้ท่านได้เห็นนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องด้วยนะครับกด ถูกใจนะฮะหรือว่ามีคอมเมนต์ติชมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็พยายามปรับปรุงให้ ถูกใจท่านผู้ชมให้ได้มากที่สุดนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ได้พลาด ข้อมูลข่าวสารหรือว่าการรีวิวอะไรดีๆอีกในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ทีมงาน Nuweerapong Channel ก็ขอจบการ รีวิวรถใหม่สำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner 2.4V ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ